สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ครัวคุณลิลลี่ Kitchen by Lily ทำข้าวหน้าหมูย่างเมนูอาหารจานเดียวนะคะ เราหมักหมูทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืนเลยก็คือกระเทียม พริกไทยรากผักชี เกลือ ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว แล้วน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ขวดสีแดงนั่นคือซินนามอนนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นเอานะคะ ไม้เสียบนะเอามาเสียบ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  เอามาทิ่ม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 ให้เครื่องปรุงนะคะ มันเข้ากันดี ตื่นเช้ามาเราก็เอามาย่างนะคะ เนี่ยเราก็เอาไปย่างกับเตาโถแก้ว แล้วก็น้ำจิ้มนะคะ ก็ทำง่ายๆค่ะ ใช้พริกซอย มะนาว ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ง่ายมากๆเลย ใครไม่กินซีอิ๊วขาวจะเป็นน้ำปลาก็แล้วแต่สะดวกนะคะ แต่วันนี้เราไม่ใช้น้ำปลาเลยสังเกตตั้งแต่ตอนปิ้งแล้วนะคะ วันนี้มีส้มโอด้วยขอบคุณพี่พาณิชย์ให้ส้มโอมานะคะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หมูย่างก็สุกดีแล้ว เป็นหมูเนื้อสันนะคะ จะสุกง่ายแล้วก็นิ่มด้วยค่ะ หั่นเป็นชิ้นพอคำค่ะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็แล้วแต่เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็หั่นใส่จานค่ะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ กับข้าวหน้าหมูย่าง ทานคู่กับสลัดกรีนคอสที่เราปลูกเอง แล้วก็มีส้มโอด้วย ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกมื้ออาหาร บ๊ายบาย